สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราเนี่ยนะคะก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator อีกเช่นเคยนะวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาแจก ID นะคะใน เกมกันนะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะมาแจก ID นะคะมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ แนวธรรมชาตินะคะทุกคนก็ วันนี้นะคะน้องวันนี้เนี่ยน้อง โอ้ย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 ทำไมเกมอย่างนี้เนี่ย วันนี้นะคะ ตัวเราเนี่ยก็มาในตรีมสีฟ้าเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เรามะเหมียวเนี่ยนะคะ จะไปแจก ID แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนก็เป็น ID นะคะแบบID แบบสวนหย่อมเล็กๆนะคะ เป็นมุมถ่ายรูปเนาะคนก็น่าจะเห็นหน้าคลิปกันแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราไป หามาได้มันสวยก็เลยเอามาแจกนะคะ แล้วก็อย่าดราม่ากันด้วยนะว่ามันเล็กอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอย่าดราม่านะคะทุกคนเพราะว่า ถ้าใครแบบ อยากได้ก็เอาไปเลยนะคะเผื่อแบบใครเขาชอบแบบธีมธรรมชาติแบบ ชอบมุมถ่ายรูปนะคะทุกคน เขาก็จะ เอา ID ไปใส่นะคะ ก็อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเซฟได้หรือเปล่านะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยนะคะจะไปนะคะ ลอง ดู ID กันเลยนะคะว่ามันเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงเนาะ โอเค กดผิดเดี๋ยวก่อน โอเค ID ก็ตามนี้เลยค่ะทุกคน 7316695203822 5 นะคะ ทบทวนให้อีกทีค่ะ 7316695203822 5 ค่ะ โอเค ก็เน็ตเราไม่ค่อยแรงเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วย ตอนนี้เน็ตเราไม่ค่อยแรงเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวดูดิ ปะ เนี่ยทุกคนมันไม่ค่อยแรงเลย มันก็จะไม่ได้มันก็จะช้านิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า เน็ตแทบจะไม่ถึงแล้วอะนี่ไงได้ละ รอแป๊บนะคะทุกคน โอ้ได้ไงได้แล้ว ถ้ามันมีเสียงอะไรแจ้งเตือนรบกวนมาต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าขยันแจ้งกันมากเลยเดี๋ยวนี้ทุกคนรบกวนมากเวลาทำงานนะคะ ชึบ นี่นะคะทุกคนสวยไหม นะคะสำหรับสายตามิวเอ้ยสำหรับสายตามะเหมี่ยวว่ามะเหมี่ยวมันสวยนะทุกคนก็คือ ตรงนี้ก็มีข้อความแปะไว้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็นั่งทับไปเลยนะคะก็ สำหรับคนเนี่ยที่ชอบ ต้นไม้พังแล้วนะคะทุกคน ก็ สำหรับคนที่ชอบนะคะธีมธรรมชาติเท่านั้นนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะไปนะคะเพราะว่ามันเล็กมากๆเลยนะคะอันนี้แนะนำนะแล้วก็คืออย่ามาคอมเมนต์ด่ากันนะคะว่าทำไมให้เล็กจังขี้ห่วงเหรอไม่ห่วงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีแจกอันใหญ่ๆกว่านี้นะคะ รอรอบค่ำก่อน โอเค ตรงนี้ก็สามารถมานั่งได้นะคะทุกคนก็คือถ้าอยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็ตกแต่งได้นะคะทุกคน ตกแต่งได้ปะ เนี่ยทุกคนเนี่ยตกแต่งได้นะคะทุกคนอยากจะตกแต่งอะไรก็ ตกแต่งนะคะเราตกแต่งได้นะคะตามใจฉันเลยนะคะทุกคนก็จะตกแต่งให้มันใหญ่ขึ้นยาวขึ้นอะไรอย่างนี้ให้แบบ เหมือนยังไงก็ได้นะคะทุกคน ก็ทำยังไงก็ได้นะคะมันก็ สวยนะคะในสายตามะเหมี่ยวนะคะเพราะว่ามันเป็นธีมธรรมชาติใครชอบแบบธีมธรรมชาตินี่น่าจะชอบ นะคะชอบมากๆเพราะว่ามันเป็นสีเขียวไงทุกคนใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาแล้วอย่ามาคอมเมนต์ด่านะถือว่าเตือนแล้วนะทุกคน เพราะว่าสำหรับคนที่ชอบธีมธรรมชาติเท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้มันก็สวยมากๆเลยนะคะทุกคนทำไมต้องทำเสียงแอคท่าด้วยเนี่ย อันนี้มีเห็ดนะคะทุกคนนี่นะคะขโมยกลับบ้านได้ไหม ไม่ได้นะคะทุกคนเห็ดพิษนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมี แจกก็ อย่าดราม่ากันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแจกที่สวยกว่านี้อีกนะคะมันก็จะเป็นสวนมันจะใหญ่กว่าอันนี้นิดนึงนะคะทุกคนนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็เป็นแค่คลิปสั้นๆแจก ID นะคะไม่ถึง10นาทีนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบุยบุย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย